หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามได้เป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดพลันจมไปในความหมาย แล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเราใหญ่ไม่คลาย อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความ
ทำงานค่ะ ตัดต้นไม้ พอเราทำงานแล้วมันก็ร้อนนะคะ แต่ถ้าอยู่เฉยๆมันก็หนาวนะช่วงเนี้ย เราก็จะตัดกิ่งเล็กๆออกค่ะ จริงๆต้นไม้พวกนี้มันอยู่ในดินแดน อยู่ในโซนของดินของญาตินะคะ แต่ญาติเขาให้ตัดออก เพราะเขาอายุมาก เขาทำไม่ได้ เราพอมีแรงเราก็ทำ พอเราตัดลงแล้วมันก็จะได้ง่ายขึ้น เราตัดกิ่งเล็กมันออก ปีหน้านู่นแหละค่ะ ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ ยังไม่เสร็จ ฝนตกก็ได้โอกาสเผากิ่งไม้ไปด้วยค่ะ ที่เราตัดนั่นแหละ นี่ฝนตกนะคะ แต่ก็ตกไม่ตกกำลังพอดี เมื่อคืนนี้มีแสงเหนือ แต่ไม่ได้ปรับมือถือมันก็เลยถ่ายออกมามืดมาก ยังไม่รู้วิธีว่าปรับตอนกลางคืนมันถ่ายยังไง ทอดปลาส้ม สรุปแล้ว ไม่ค่อยโอเคค่ะ แต่รสชาติโอเค ทำใหม่ กระทะใหม่ น้ำมันน้อย มันก็เลยแตก แบ่งกันคนละครึ่งกับสัตว์ป่า หลังจากซาวน่า เข้านอนแล้วค่ะ ที่ห้องนอนเล็กใช้ตะเกียงนะคะ ตะเกียงแคมปิ้ง
แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ ไม่ต่างจากคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ที่คุณสวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่